กลับมาใหม่ เดี๋ยวเอาบอลมา เดี๋ยวมา ทุกคนเลย เวลาส่งบอลโค้ชบอกว่าไง เวลาแปบอลบอลอยู่ด้านหน้า เนี่ยกระแทกบอล ถ้าบอลอยู่ด้านข้าง ให้แต่งบอลอยู่ข้างหน้า บอลอยู่ข้างหน้าอะไรพร้อมแล้วหนูส่งบอลแบบเนี้ย ฝ่ายรับเขาเนี่ย3ตัวเขาตัดบอลเสียประตูแล้ว ส่งบอลแบบนี้เลิกเล่นไปเลยควรจะเป็นแบบนี้มา ไกล เนี่ยระยะไกลบอลข้างหน้า ปึ้ง แต่ทุกคนควรจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่ส่งบอลเบาๆเริ่มใหม่เอาเจ้านายไอเดี๋ยวอ้อม เล่น เจ๊ไกลไปเจ๊ เจ๊ได้ มา